คืนนี้พบกับคู่จิ้นที่จะมาฟินกับโต๊ะอร่อย
การรายการเลยเหรอพี่
และกับเหล่าเชฟไม่มีกร่อยพร้อมปล่อยความฮา
กุ้งแชบ๊วยทอดซีเรียลครับ
ซีเรียลเรื่องอะไรครับชอบดูซีเรียล
ซีรีส์
อ๋อ
เอออันนี้มันซีเรียลใครเป็นพระเอก
อ่านี่พระเอก
อันนี้
ผัวพระเอก
แล้วเรามีผัวเขาไหมเรา
ถามเรื่องนี้สมมติว่าสมิติเวชอยู่ตรงนี้มองตรงไปเป็นร้านกัญชาซ้ายหรือขวา
ขวาค่ะ
ขวาวินมอไซค์นะคะพี่ ไม่คุณกี้คุณกี้ทำมือได้ไหมครับแล้วก็ข้าพุทธเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุล ไม่อยากให้โกหกกัน
เราทำประมาณที่ว่าเปลี่ยนสีแล้วก็กลับ
เปลี่ยนสีสักพักดำเลย
ครับ
เฮ้ยลูกว่าทำได้
ใครกันจะได้อร่อยแบบราชาหรือเค็มขึ้นตาเพราะโต๊ะอี
จองโต๊ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยนักแข่งฉัน
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วที่ไม่มั่นใจ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาร่วมจับผิดว่าใครคือเชฟโต๊ะอร่อยตัวจริงกับ Who is my chef โต๊ะนี้มีจอง มีนักชิมห้าท่านด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เอียงพี่อินทนนท์พี่ชิปปี้พี่ภูพี่พาเวล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาวันนี้หาตัวจริงให้ดีนะครับ
มั่นใจ
อาศัยความที่เราชอบกินเป็นคนชอบกินไหมสองหนุ่ม
กินหมดกินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่างนะ
ครับผม
เอาละมาจับผิดกันนะครับโต๊ะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสามไปพบกับเชฟทั้งสามท่านในช่วงเปิดโต๊ะครับ
ตอนเล็กๆอยู่ในโอวาทของแม่ ตอนแก่ๆอยู่ในโอวาทของเมีย
เฮ้ยคืนนี้มีคอนเทนต์แล้ว คืนนี้มีคอนเทนต์แล้ว
จำก่อนจำก่อน
ลักษณะก็เหมือนอบตมากกว่า
ใช่อันนี้อันนี้มองมองไปเห็นอย่างแรกนี่เห็นพระนะ
อีที่บอกว่า
เซียนเซียนพระ
เหมือนเซียนพระมากเออไม่รู้อาจจะใช่ก็ได้นะครับไปพบกับเชฟท่านต่อไปครับ
ถึงตัวจะติดดินแต่เรื่องกินนะติดดาว
นี่ ถึงตัวจะติดดินเรื่องกินนะติดดาว
ติดดาวเลย
เขาเป็นเจ้าของร้านมิชลินหรือเปล่าเฮ้ยก็ไม่แน่นะ
มิชลินติดดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะชลินดินชลินดินมันใกล้กันนะ
ชลินดิน
เออ ล่ะ
อะไรไปได้ไงไม่ได้ ไปพบกับเชฟท่านสุดท้ายครับ
ข้าวมันไก่ต้องใส่ตับ แต่ ถ้าอยากจะรักต้องใส่ใจ
เอาไงอ่ะ
ที่หนึ่งไปดูดูไปเหมือนรัฐมนตรีเหมือนกันนะจะสูตรแต่สูตรใหญ่ไปนิดนึงนะ
ใช่เหมือนเจ้าบ่าวอะไรเหมือนเจ้าบ่าว
คุยกันไปทีละโต๊ะโต๊ะหมายเลขหนึ่งเชิญครับ
โอ้โหเชฟทั้งสามคนในวันนี้มีทั้งสไตล์รุ่นเก่าและสไตล์สวย fierce เลยนะครับเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าใครคือเชฟจริงใครคือเชฟปลอมเรามาเริ่มสืบสวนกันเลยกับช่วงเปิดโต๊ะ
สวัสดีครับ เชฟแก่นร้านอยู่แถวไหนครับเชฟ
ร้านอยู่แถวรามอินทรา
ตรงไหนซอยนะใกล้ๆ
รามอินทราสิบสอง
สิบสองเข้าซอยไหมเข้าซอย
ซอยนิดนึง
เข้าซอย
แต่รามอินทราไม่ได้มีร้านทองเยอะนะคะ
จริง
โอ้ยอย่าไปคิดเยอะเออปลอมทั้งนั้น ทองเหลืองเนี่ยเราไปไปไปชุบบ่อยไหม
ของแท้ไม่ต้องชุบ
เน่ รอด
อันอันนี้พระอะไรครับหลวงพ่ออะไร
โสธรครับ
หลวงพ่อโสธรรุ่นนามกุลไหมรุ่นนามกุลป่ะ
รุ่น เมียจัดให้
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านเปิดมาสิบสองปีแล้ว
สิบสองปี
ครับ
ซอยสิบสองแล้วก็สิบสอง
เฮ้ยผมว่าเลขมันแปลกๆอันนี้มันซ้ำกันไปหน่อยหรือเปล่า
จับผิดให้ดีจับผิดให้ดี
อาจจะชอบเลขนี้แล้วคิดคิดไม่ทัน
แรกๆผมเป็นครูสอนว่ายน้ำสอนว่ายน้ำเสร็จแล้วก็มา มาได้ภรรยาที่ทำกับข้าวอร่อยเราก็เอาเงินที่เราได้จากคนสอนว่ายน้ำอ่ะมาทำเปิดร้านอีกมาขยายร้านอีก
ขยายร้านอีกไปดูร้านเขานิดนึง
ในการดูภาพร้านจาก เอ ไอ ต้องบอกเลยว่าไม่หมูนะครับแต่ละร้านสไตล์แตกต่างกันชัดเจนมากดูให้ดีจับผิดให้ทันเพราะภาพที่คุณเห็นอาจเป็นภาพกำมะลอ
โอ้โห ดูจริงอยู่นะ
อะไรขายดอกกล้วยไม้เหรอหรืออะไร
ไม่เขาชอบสีเหลืองมากนะ
ที่ไหน
เราเคยไปปะเนี่ย
ร้านร้านพื้นที่กี่ไร่
โรงแรมเลยเนาะ
ประมาณไม่ถึงไม่ถึงไร่ครับไม่ถึงไร่ไม่ถึงไร่ไม่ถึงไร่
แต่เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะพี่ลิง
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาไม่ถึงกับไล่เลยไง แบบเชิญเข้ามาตลอดไม่ไล่นะไม่ไล่ใครนะไม่ถึงไล่
คือถ้าเกินไร่อ่ะ
เออถ้าเกินไล่ก็บายไปดิออกไป ไล่ไม่น่ารักนะอันนี้คือไม่ถึงไล่
ถือว่าเป็นคนจิตใจดี
ไม่ถึงกับไล่ให้เข้ามาก่อน
โอ้ยคนละไล่
ถ้าติดตลกนะเราชอบ
จริงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถามหน่อยถามหน่อยว่า
มีมีการหึงอะไรกันด้วยเหรอ
มี หึงไหมขอโทษ
ถามนี่ถามนี่
มานั่งแทนไหมนั่งแทนนั่งแทน
อะไร
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่นั่งแทนแล้วอีตัวนี้จะไม่อะไรนะก็ไม่อะไรอยู่ดี โอเคครับร้านมีกี่โต๊ะ
ประมาณยี่สิบโต๊ะ
อุ้ย
ยี่สิบโต๊ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ย
มีโซฟงโซฟานั่งแบบนี้เลยเหรอ
ครับ ด้านด้าน
เด็กเสิร์ฟเยอะไหมครับคุณพี่
เด็กเสิร์ฟประมาณสิบคน
ร้านเปิดกี่โมงครับ
ใหญ่
ร้านเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
แล้วในร้านนี่คือมี area แบบมีแอร์หรือว่าไม่มีแอร์หรือว่าอะไรไงคะ
มี
มี outdoor
นี่มานั่งธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติอ๋อนี่ไม่ได้มีแอร์ใช่ไหม
มีมีแบบจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่มีแอร์เหรอ
นั่งธรรมชาติ
นั่งธรรมชาติ
อันนี้มีแอร์เหรอ
อันนี้แปลกๆนะกระจกร้อนนะ
ดู เรามีพัดลม
เฮ้ยร้านมันหรูขนาดนี้
แล้วบรรยากาศข้างนอกลมโชยดีกว่า
ไม่แต่เราต้องนึกด้วยว่าอันนี้
ไม่อันนั้น
มันร้อนนะ
บิดมาด้วยนะ
เอ ไอ มันอาจจะบิด
อาจจะอาจจะไม่มีกระจกหรือเปล่าสมมติ
ออกอะไรอย่างงี้
ถูกไหม
จริงๆ
ไม่แต่แต่ถ้าเป็นของจริงเขาจะไม่บิดเยอะนะ
จริงๆอาจจะไม่มีโซฟาก็ได้นะ
มีร้านหรือเปล่าก่อน
เออตอนนี้ตอนนี้ผมว่าจริงนะเนี่ยพี่แก่นแปลกๆนะแปลก
ดูเมนูเลยดีกว่าดูเมนูเลยดีกว่า
รีบเข้าเมนูก่อน
รีบเข้าเมนูเลย
เมนูที่นำมาคือ
ครับ
เฮ้ย
ดูดีดูดี
แกงคั่วใบชะพูปูราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
จะปูใหญ่
แกงคั่วใบชะพลูปู
แต่เนื้อปูเขาก็ใหญ่อยู่นะ
กันเชียง
กันเชียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วข้างล่างนี่มีอีกนะ
มีไหม
จริงเหรอ
ข้างล่างนี่จะใบชะพูแล้ว
ข้างล่างใบชะพูปูเราจะโรยหน้าไว้
แล้วแล้วแล้วทำไมไม่เอาแบบปูใส่ลงไปเลยตอนเราทำ
ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ย
มันจะร่วนเนาะ
มันจะไม่เป็นรูปเป็นร่างมันจะเละไปหมด
ดูมีทรง
โอเคโอเค
ดูมีทรง
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ใบมะกรูดเดี๋ยวเราหอม
หอม
เอาตกลงหอมหรือมะกรูด
อันนี้อันนี้เด็ดเลยครับโดนมะหอม
ใบมะกรูดหอม
อันนี้ให้รู้จริงถ้าเราขยี้มันก็
ให้รู้ว่าแก่นคือเชฟตัวจริง
โอเคโอเค
จบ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 ไปต้นเลยนะ
ขอบคุณพี่
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกิฟต์นะ
ค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนจ๊ะ
ร้านอยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้าค่ะ
นี่บอกเลยบอกเลยบอกเลยสุขุมวิทสี่สิบเก้าใครคิดว่าเป็นร้านจริงๆก็เป็นอู่ซ่อมรถกัน
อยู่ตรงช่วงไหนของสุขุมวิท
นี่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 
เอออยู่ใกล้ๆสมิติเวชค่ะ
สมมติว่าสมิติเวชอยู่ตรงนี้มองตรงไปเป็นร้านกัญชาซ้ายหรือขวา
ขวาค่ะ
ขวาวินมอไซค์นะคะพี่ไม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่รู้ร้านเปิดมากี่ปีแล้ว
มันยาว
ปีนี้เข้าปีที่สี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ร้านนี้ต้องเปิดมานาน
เลขเบิ้ลอีกแล้วอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าร้านเนี้ยมันเพิ่งเปิดไม่นานค่ะเปิดตอน
คือหมายถึงว่า
เป็นสาขานี้มันเพิ่งเปิดไม่นาน
มีกี่สาขาจ้าทั้งหมด
มีสามสาขาค่ะ
มีสามสาขาสาขาที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าเป็นสาขาที่สาม
ใช่ค่ะแต่ว่าสาขาหลักจริงๆสองสาขาจะอยู่ที่นนทบุรีค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไปดูร้านเขานิดนึง โอ้ย
ใช่เปล่าเฮ้ย
อันนี้อยู่ในอาคารพาณิชย์หรือใต้ตึกคอนโด
เป็นตึกริมถนนค่ะ
ตึกริมถนน
แต่ไม่ใช่คอนโดค่ะเป็นตึกคล้ายๆออฟฟิศ
คล้ายๆออฟฟิศ
ซอยมันดูไม่ใช่สุขุมวิท
ดูไม่ใช่เมืองไทยอะ
ตึกใหญ่อะ
แล้วร่มหน้าร้านพี่เป็นสีฟ้าจริงไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เอ ไอ ค่ะ
เอ ไอ
คุณกิ๊ฟคุณกิ๊ฟทำมืออย่างนี้ได้ไหมครับแล้วก็ข้าพุทธเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุล
สาบานเลย
อย่าโกหกนะ
ไม่อยากให้โกหกกัน
เออไม่ได้ที่เข้ามาหลอกพวกเรา
คือไม่ได้อยู่ในเวิร์กอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นถนนที่รถผ่านค่ะถ้าเกิดใครผ่านแถวนั้นน่าจะเคยผ่านอยู่แล้ว
มันไม่เหมือนทองหล่อ
มาดูเมนูอาหารที่นำมาครับ
หอยลายอบเนยกระเทียมค่ะ
หอยลายอบเนยกระเทียม
ทำไมเราเสิร์ฟหอยลายในหอยนางรมเปลือกหอยนางรม
คือจริงๆอันเนี้ยมันเสิร์ฟมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วอะค่ะแต่ว่าแต่ก่อนมันจะเป็นหอยจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยเราก็คือไปเจอเซรามิกที่มันเป็นหอยมาเราก็เลยมาใช้
โอเคโอเคโอเค
เราเราให้ความรู้สึกแบบ
ใช่ก็คือ feel เดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เวลาเสิร์ฟจริงเท่านี้เลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่
มีเนยกระเทียมมีพาร์สลีย์ด้วย
ร้อนๆว่ามันน่าจะหอมแบบฟุ้งเลยอ่ะเพราะว่าแต่คุณกิฟเขาพูดฉาดฉานเนาะ
ใช่
เพราะเขาจะไม่ฉาดฉานได้ยังไงเพราะเขาไม่ได้ทำร้านเขาทำจำหน่ายตรง
จะเป็นพิธีกร
แล้วเขาก็บอกว่าคุณพร้อมจะซื้อไหม
อาจจะเป็น marketing ร้าน
เออกี่บาทครับ
สองร้อยสามสิบบาทค่ะ
เฮ้ยก็โอเค
ถูกกว่าแกงชาพูอีกนะคะ
เออก็โอเคนะเพราะว่าถ้าเรากินไอ้หอยลายปกตินี่มันจานสองสามร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยอันนี้ดูดีพร้อมไอ้ขนมอันนี้ขนมปัง
ใช่ค่ะมันมาเป็นเซตค่ะ
เป็นเซตอย่างนี้เลยนะนี่นะ
ขนมปังได้สี่ชิ้นคุณกิ๊ฟขอจ้องตาอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
เขาสู้นะ
เดี๋ยวเขาก็เขินหรอกนึกว่าเธอจะจีบเขา
จีบเขาเหรอ
ผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่าเขา
เฮ้ยนายนายจีบเขาเหรอ
เฮ้ยเราไม่ได้จีบเราแค่อยากรู้ว่าเขาจริงกับเราเปล่า
โอ้โห
กิ๊ฟมาขอดูตาหน่อย
แมนแมนเลยว่า
ไม่เขาไม่มองเขามองฉัน
หลบตา
เขาชอบเธอค่ะจบ
ไปไปลองลองให้
เฮ้ยแต่คุณกิฟไม่หลบตาว่ะ
จะหลบตาทำไมล่ะคะถ้าหนึ่งร้อยสายแรกกิฟ ตอนนี้ยังขายตรงอยู่
หนึ่งร้อยสายแรกกิฟ
ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่นะครับไปโต๊ะหมายเลขสามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับพี่หนึ่งมาจากร้านที่อยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่ที่พระรามสามครับผม
พระรามสามยังไม่ข้ามไปฝั่งธน
ยังครับ
ใช่ไหมพระรามสามสมมติว่าเราจะข้ามสะพานแขวนเนี่ยเราลงก่อนแล้วเราก็วิ่งเรายังอยู่ในยังไม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ
แต่อยู่ข้างคลอง
แต่อยู่ข้างคลองไม่ได้ติดแม่น้ำแต่อยู่ข้างคลอง
แต่อยู่ข้างคลอง
อ่า ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ร้านนี้เปิดมาสิบปีแล้วครับ
สิบปีพี่หนึ่งทำเองไหมหรือว่าไง
เป็นคนทำเองครับเป็นคนนำเสนอทุกเมนูครับตอนนี้
หมายถึงว่าเป็นเป็นเจ้าของด้วย
ผมไม่ใช่เจ้าของไม่อาจเอื้อมครับ
เป็นเชฟ
เป็นเชฟครับ
เป็นเชฟอ๋อดูแลทั้งหมดเลย
ดูแลทั้งหมดเลยครับแต่มีลูกมือช่วย
เขาเป็นแบบ feel head chef head chef
เชฟเชฟ
ผัดไปด้วยถูไปด้วย
เท่นะ
โอเท่นะทศกัณฐ์พันมือ
อ๋อเราเมื่อกี้ไม่
เออ
ก็ตอนแรกผมก็มาก็แก๊กก็แก๊กเป็นผู้ช่วยวันดีคืนดีเชฟไม่อยู่
เราก็คือแอบใส่ยาให้เชฟอ่ะ
ใช่
เลือดตอนผัดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นมุกหนังจีน
อ๋อ
เฮ้ยเขาทำกันบ้านนะ
ไม่มันเป็นบทจีนเนี่ยคือเขาด่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับมาไปดูร้านเขานิดนึง
ได้ครับ
เฮ้ย
กระจกปะ
สวยจัดไอ้ตรงกระจกนี้เป็นไรอ่ะฝั่งฝั่งติดกระจกเป็นไรอ่ะ
ฝั่งนี้เป็น
เป็นร้าน
เป็นร้านนี่แหละ
ฝั่งฝั่งติดกระจกเป็นลานจอดรถ
มันดูคาเฟ่อะ
มันดูไม่เป็นอาหารจีนนะเนี่ย
มันดูอยู่บนตึกนะคะ
เป็นอาหารจีนสไตล์ modern ครับ
อ่า
โมเดล
โมเดลโมเดลโมเดล
โคมไฟตรงข้างเสา The Sims มาก The Sims มาก The Sims สี่เวอร์
ตอนแรกเชื่อเขามากเลยนะแต่ที่เขาพูดอะแต่
เขาเปิดร้าน
พอเห็นรูปก็คือไม่ใช่เลย
เอาจริงคือดูทรงเขาเนี่ยคือเชฟเลยอะ
ร้านแบบเนี้ยเนี่ยมันมีเท่านี้เองเหรอ
มีข้างหลังครับตรงหลังกำแพงเนี่ยจะเป็นครัว
อ๋อ
ตอนนี้กำลังหัวหมุนกันเลยอยู่ข้างหลัง
แล้วไม่แล้วโต๊ะโต๊ะมีเท่านี้เหรอ
โต๊ะมีอยู่ประมาณสามสิบโต๊ะครับ
ร้านยาวมันเรื่อยๆนี่เหรอ
ร้านยาวเลยครับ
เฮ้ย
สภาพร้านยาวลึกๆแบบนี้มันใครทำวะ
คือรูปร้านมันดูแบบฟาสต์ฟู้ด
ถูก
เอาละมาดูเมนูที่เขามาเขาที่เขาบอกว่าเป็นจีน modern
ครับ
เปิดครับ
สี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดี
กุ้งแชบ๊วยทอดซีเรียลครับ
กุ้งแชบ๊วยทอดซีเรียล
อ๋อกุ้งแชบ๊วยทอดซีเรียลแสดงว่าไอเนี่ยไม่ใช่แป้งทอด
ไม่ใช่
ซีเรียล
ซีเรียล
ซีรีส์เรื่องอะไรครับชอบดูซี
รีส์
ซีรีส์
เอออันนี้มันซีเรียล
ดูได้นะครับซีเรียลพิทเบฟครับ
ชงไปให้
ขายของใครเป็นพระเอก
ผมครับ
แยก
กันนี่พระเอก
อันนี้
หัวพระเอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขา พี อาร์ กัน
เอาตรงๆคนจะได้ไม่งงคนจะได้ไม่งง
ดูแล้วไม่งงไง
เออ
อ่ะแล้วเรามีผัวเขาไหมเรา
ถามเรื่องนี้เรื่องอาหารก่อน
โอเค
เอาอาหารก่อนจ้ะ
อันนี้เขาสายวายนะของเราสายอะไร
สายเอ็กครับ
สายเอ็ก
วายด้วย
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์เอ็ก
เอ็กทวิตสาย
ครับผม
อ่ะแล้วเสิร์ฟนี่อะไรฮะเนี่ย
เสิร์ฟตรงนี้เป็นมายองเนสครับสูตรพิเศษของเราเราจะเสิร์ฟคู่กับ
ดูไม่เข้า
เวลากิน
มันดูมาจากมาจากบุญตรง
อันนี้เหมือนเหมือนนมข้นหวานนะ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่านมข้นหวาน
มันนมข้นจริง
เออ
แต่จริงๆถ้าติดติดน้ำจิ้มอย่างเดียว
อยู่ทำไมมันดูไม่แบบไม่ flip ลงมาได้อะ
ของจริงของจริงใคร รวบแป๊บนึงดูเนี่ย
ไม่นึกว่าของปลอมจริงเมื่อกี้มันดูหน้ามันเนียนไปเลย
มันอยู่นาน
ถ้าสมมติว่าแกเลือกสมมติแกเลือกนะแกจะต้องปาดตรงนี้กินด้วย
พิสูจน์
อ๋อคือแบบนี้โอ๊ย
อันนี้ทำเองป่ะครับมายองเนสทำเองใช่ไหมครับ
ก็ทำเองครับ
โอเคเมนูนี้กี่บาทครับเชฟ
เมนูทั้งหมดเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
แต่กุ้งเขาตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
ใช่ต้องแบบ
ใหญ่มากอันนี้คือใหญ่มากๆ
คือถ้าคนไม่กินอันนี้คุณซื้อเฉพาะอันนี้ก็ได้
ใช่ครับ
อ่ะแล้วไม่กินคู่กันยังไงอ่ะ
มันถ้ากินคู่กันมันจะฟิน
มันจะฟิน
ใช่หรือถ้าเกิดอยากสั่งแยกก็อันนี้ก็ประมาณ ร้อยหกสิบบาท
อันนี้ละหกสิบ
ห้าเก้าศูนย์บวกร้อยหกสิบ
ไม่กินของพี่หนึ่งแน่นอน
เจ็ดร้อยห้าสิบเมื่อกี้เจ็ดร้อย
เอออันนี้
ทำไมสั่งแยกมันถูกกว่า
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบ
นี่ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
อ๋อไม่อ๋อไม่มีรถเลยเหรอ
ไม่ได้ลดก็สั่งแยกแต่เขาเขานำเสนอว่า
ต้องกินรวมกัน
โอเคใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้เชิญที่อัฒจันทร์ครับขอบคุณ
พิรุธมาก
น่าสงสัยมาก
โอ้โห เชฟของเราทั้งสามโต๊ะแต่ละคนตอบคำถามได้มีสไตล์สุดๆเดายากเลยนะครับเนี่ยว่าใครคือเชฟตัวจริงและใครกันเป็นเชฟตัวปลอมแบบนี้เหล่านักชิมของเราจะเลือกโต๊ะไหนกันเราไปเริ่มจองโต๊ะกันเลย
เอาละครับ คิดให้ดีนะครับจองให้ถูกโต๊ะนะครับโต๊ะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสามนะครับหนึ่งโต๊ะมีสองที่นั่งเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วสิบวินาที
โหรีบเกินนะ
โอ้โห โอ้โห
คนไทยเกินไปนะครับ เตรียมตัว จองโต๊ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยนักเก่งฉัน
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้ my god ผม โอ้ my god
จะเป็นคนมี
นี่ก็ได้นี่เข้ากับพี่
เฮ้ยผมชอบนะ
ทำไมครับ
ผู้ชายทั้งหมดคือไม่สนใจสุภาพสตรี
เหลืออยู่คนเดียว
เหลืออยู่คนเดียวแล้วผมก็กระเซาะกระเซิงเอาไปแล้วแต่ทำไมจิ๊บถึงมั่นใจมานั่งโต๊ะนี้จ๊ะ
หนูไม่มีความมั่นใจอะไรเลย แต่หนูว่าเป็นคือ น่าจะ พี่แก่น
คิดว่าเป็นโต๊ะหมายเลขหนึ่งพี่แก่น
ใช่ค่ะ
น่าจะใช่เชฟตัวจริง
ใช่
แล้วเชฟที่คุณนั่งคุณคิดว่าใช่ไหม
หนูคิดว่าเขายังจำราคาไม่ถูกเลยแต่ว่าหนูก็ไม่เบลมเขาเพราะเขาอาจจะแบบทำงานอยู่ในครัวอาจจะแบบโอ๊ะลืมราคาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากุ้งอะไรอย่างเงี้ย หนูกินได้
ยัง
ผมว่าคุณกิฟต์อะพูดจาคล่องแคล่วที่สุดแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นเชฟจริงๆความมั่นใจในการตอบ location สาขาเอยแล้วก็ เวลาเขาอธิบายอาหารเนี่ยเหมือนเขาเหมือนเขารู้จักอาหาร
เขารู้จักคิดว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะไม่พลาด
คือผมว่าดูจากแบบ เอ ไอ ที่มันแบบมาสวยมากแล้วมันดูจากตรงนี้เนี่ยผมว่าทีมงานเขาตั้งใจหลอก
อ๋อ
เขาทำให้มันดูแบบ contrast เราจะได้ไม่เลือก
อ่ะโอเค
พี่แก่นครับ
ยังไง
ทำไมถึงเลือกพี่แก่น
คือนนท์เลือกพี่แก่นมาตั้งแต่นั่งตรงนั้นบอกชิปปี้ว่าจะเลือกคนนี้ตั้งแต่แรก
เพราะอะไร
เพราะเรารู้สึกถึงความจริงใจที่พี่แก่นส่งสายตามาให้เมื่อกี้เขาทำอย่างนี้ด้วย นี่
นี่ชอบแบบนี้นะ
เหมือนให้เชื่อพี่หน่อย
เขาปิ๊งปิ๊งแล้วเขาทำอย่างนี้ด้วย
เออนิ้วเยี่ยม
มาถูกทาง
ถูกนิ้วป่ะ
ถูกนิ้วนิ้วนี้นิ้วนี้นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งนะ
สองข้าง
เออ
ใช่พี่แก่นถูกต้องไหมครับ
เฮ้ย พาเวล
ครับ
พาเวลคิดว่าใช่ไหมที่เรานั่ง
คิดว่าใช่ผมรู้สึกว่าอันนี้ดูเป็นอาหารที่สุดละเนี่ยตอนนี้ผมทานได้เลย
เฮ้ย
พูดไปให้เต็มๆเวลาตัดย้อนมันดี
แหมแหมแหมในการจองโต๊ะครั้งแรกแต่ละคนวิ่งกันสุดชีวิตเลยนะครับสงสารคุณชิปปี้วิ่งสู้หนุ่มๆไม่ได้เลยแต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจไปเพราะเรายังต้องไปตามสืบกันต่อกับช่วงนี้
กลับมาจองโต๊ะกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้คือช่วงตามสั่งนะครับเชฟแต่ละคนจะทำเมนูตามสั่งนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราสั่งให้ทำเมนูเกี่ยวกับ
ชื่อนะ
ชูนะ
ชื่อเนี่ย
มาดูเมนูที่ทำตามสั่งชื่อว่า
ผ้าปลาทูน่า
นี่
ผ้า
ผ้าผ้าปลาทูน่า
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อุ้ยดูดีอ่ะเอ๊ะทำไมพล่ามันเป็นต้องใส่น้ำพริกเผาเหรอ
เออน้ำพริกเผาเนี่ย
น้ำพริกเผา
ครับ
ที่ร้านมีมีพล่าอื่นไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเมนูพล่า
ไม่มีอันนี้ทำพิเศษ
อันนี้ก็พล่านะ
ไอ้ภูแย่งมุกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะจี่ให้ดู
โอเค
จี่ให้ดูนะครับ
เชฟจะจี่ให้ดู
จี่ให้ดูนะครับเราก็เริ่มต้นที่
นั่นจี
จี่หอย
นั่นจี
เอาหัวใจมา
ฉันมาจี
เล่นกันสองคนเล่นกันสองคน
อ่าเล่นด้วยกันนะ
อ้าวจีเดี๋ยวต่อยเลย
จีจีมาดูดูเชฟจีก่อนออกก็เป็น feel แบบเหมือน feel grill feel ลายย่างๆ
ไม่รอให้กระทะร้อนก่อนเหรอคะ
เออ
มันจะเริ่มร้อนมาเรื่อย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันติดนะ
นะครับเรามีน้ำมัน
ก่อนนะคะ
อ๋อมีอ๋ออ๋อ
ทำอาหารเป็นเนี้ย
เรามีน้ำมันอยู่
มีเริ่มไหมนะ
แต่มันมันมันจะแตกมันไม่ใช้มือแบบไม่ใช่แบบที่คีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราทำประมาณที่ว่าเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีแล้วก็กลับ
เปลี่ยนสีสักพักดำเลย
ปั๊บ
มาว่า
ครับ
โอ้ย
ลูกก็ทำได้
แค่พริกกันนะพริกอย่างเดียวเอง
แล้วหน้าพี่แก่นแบบ
อ้าวลี
ไม่ไม่มันก็ง่ายทำได้ทั้งนั้นทุกคนแหละแต่ว่าจะประมาณไหน
แต่ขอบแต่ขอบมันต้องแบบมีความขาวอย่างนี้นะมนมน
เขาดูไม่ตื่นเต้นนะ
แต่พี่ๆทีมงานเขาดูลุ้นนะ
เขาลุ้นนี่ลุ้น
หั่นให้ดูได้ไหมฮะเชฟ
ได้ครับ
เชิญฮะ
ถ้า skill การหั่นนี่ต้องเห็นเลยจะรู้เลย
หรือหั่นได้เลย
อันนี้คือเป็นมีดที่เชฟเตรียมมาหรือรายการเตรียมให้คะ
เชฟเตรียมมาครับ
อ๋อปกติใช้มีดนี้หั่นปลาเหรอ
ครับ
อุ้ยเขียงน่ารักมาก ดูทำซูชิ
เข้าเข้ากับมีดด้วยนะสีเดียวกัน
เขียงดูทำซูชิด้วย
อุ้ยเขาอุ้ย
เฮ้ย
ทรงเชฟนะอะไรเงี้ย
เละเทะ
ผมว่าแปลกๆผมว่ามันผิดด้านเลย
ผมว่ามันต้องตัดแนวนี้ไหมฮะเพราะเส้นมันแตกแล้วฮะโอ้โหดูทรงแล้ว
เป็นล้วนเลย เป็นปลาเป็นปลาปลาป่นเลย ไม่ใช่แก
นี่ดูหน้าสับพี่แก่นแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
เชิญชิมดีกว่า
ชิมได้เหรอครับ
ชิมได้เลยครับ
อร่อยอร่อยโคตร
กลมกล่อม
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยมาก
เต็มเต็มคำครับเต็มคำ
อ่ะถ้าคิดบวกบวกพี่แก่นเขาอาจจะไม่ได้หั่นปลาเองไง
อร่อยอร่อยมาก
ก็เป็นไปได้
ทำแต่เครื่องอย่างเงี้ยเหรอ
อร่อยเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเชฟจริงทำเองเชฟปลอมทีมงานทำให้ครับ
พลาปลาทูน่าของเชฟแก่นเหล่านักชิมดูถูกปากมากเลยนะครับเป็นเมนูที่อร่อยแซ่บครบรสแต่วิธีการหั่นปลานี่ดูไม่น่าเชื่อถือสุดๆอย่าเพิ่งมั่นใจไปเพราะช่วงหน้าถึงคิวของเชฟกิฟต์และเชฟหนึ่งที่จะต้องมารังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบหลักปลาทูน่าให้ออกมาประทับใจเหล่านักชิมอดใจรอสักครู่ครับ